ครับสวัสดีครับ
ที่รักครับ สพครับ
นี่เคยอยู่ในเขตตำบลพวกวัดดะ ถ้าบ้านอยู่ที่ได้ขุดอะไร
ในคลิป เอส เอส เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ โดย จุดเริ่มต้นของงานเนี่ยจะอยู่ห่างจากอบตมาสามกิโลครับ แล้วก็ตามเส้นทาง
ปีไหนปีไหน
มีจริงๆแล้วอ่ะมันมีทหารช่างนะครับจากไอ้ห้าสิบเอ็ดจากค่ายพนุรังสีจังหวัดราชบุรีครับที่มาขุดนะครับ
ใช่ เราต้องรู้ต้นตอ
ปีไหนอะพี่
ใครมาทำ
มันสิบกว่าปีแล้วครับผมก็จำไม่ได้แล้วครับ
เราไม่รู้ว่าเราก็ส่งมอบให้ทางเทศบาลแล้วใช่ไหม
อันอันนี้เทศบาลมันผมผมไม่ทราบนะครับเทศบาลต้องถาม
แค่ช่วยดูแล
ช่วยดูแลเฉยๆครับ
แต่ยังไม่ได้รับเป็น
เรื่องงบเรื่องอะไรยังไม่มีมา
ยังไม่มีช่วย
การน้ำ
ยังยังยัง
น้ำให้ครับ
การจัดการน้ำอย่างเดียว
เติมน้ำ
บอกว่าถ้าเกิดมันมาเท่าแรง ได้น้อยเราต้องการขุดลอก คลองให้ให้มันลึกมากยิ่งขึ้นภาพภายลึกเอออันนี้ถ้าบอกว่าชลประทานดูแลดูแลไปถึงว่า อยู่ๆทาง
ท่วมท่วมแล้วทางโมกทางโมกไปเปิดนะ
แต่อยากจะให้ทำมาดูตอนแรงๆขึ้นรถคันของไปดู
นายกไม่ชวนมาได้ทีเนี่ยตั้งแต่มาตอนแรกๆเนี่ย งั้นมาทำตั้งนานแล้ว
โอ้
บอกช้าไปนะ
โลกครับด้านนี้เป็นจังหวัดพิจิตรครับ
ข้ามคลองมาที่
ครับ จังหวัดพิจิตรครับขณะนี้ท่าน
ยายสวัสดีครับดีพาท่านแม่ทัพมามอบให้ ที่ สามีท่านก็
ตัดผมมา
เป็นเป็นตั้งหลายปีแล้ว
อ้าวเลย
ปีกว่า
แล้วปมอยู่ไหนอ่ะ
ปีห้า
รักดูแล
อ๋อครับ
แต่ต้องลดน้ำหนัก ก็พยายามลดนะ
ไอ้คนขโมยเด็กแป้งเนี่ยแป้งไม่กินข้าวไม่ได้ลดน้ำหนักกินเดี๋ยวกินปลากินอะไรไปเนี่ยนะ
ว่าเอาไม่ไหว
โอกาสดีโอกาสดีให้ ท่านแม่ทัพได้เป็นตัวแทนมอบให้ให้กับเจ๊มามาคุณลุงคุณป้า จะให้ท่าน
เดือนนี้ก็จะได้สามแพ็คเนี่ยค่ะ
นายกนายกอ่ะ
ท่านนายก